พืชมีพิษที่แม้สวยงามแต่แฝงอันตรายถึงชีวิต ใครจะรู้ว่าความงดงามบางอย่างซ่อนความตายไว้ภายใต้กลีบดอก เริ่มต้นด้วยต้นละหุ่ง เมล็ดเล็กๆ ที่ซ่อนสารพิษร้ายแรงเพียงไม่กี่เม็ดก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ อาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ถัดมาคือต้นตาเสือ ผลสีแดงสดใส ที่ล่อลวงให้เข้าใจผิดว่ากินได้ แต่พิษของมันจะโจมตีระบบประสาททำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และหยุดทำงานในที่สุด น่ากลัวใช่ไหมล่ะ และนี่คือต้นยี่โถ ดอกไม้ที่ใครหลายคนชื่นชอบ แต่ทุกส่วนของมันมีสารพิษโอเลแอนดริน การสัมผัสหรือรับประทานเข้าไปอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นได้อย่างฉับพลัน สุดท้ายต้นลำโพง ดอกทรงแตรขนาดใหญ่สวยสง่า แต่แฝงด้วยสโคโพลามีนและอะโทรปีน ที่ทำให้เกิดอาการหลอนรุนแรง ชักเกร็ง และอาจเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษา น่าทึ่งใช่ไหมล่ะว่าธรรมชาติสามารถสร้างสรรค์ความงดงามที่อันตรายได้ถึงเพียงนี้